เขาบอกว่าได้แพะมาย่างกินฟรีๆด้วย โอ้โห ได้เสียเงินได้แพะมาย่างกินฟรีๆ โอ้โห มันดูถูกน้ำใจกันขนาดหนักเลยนะ FC นะ มันทำให้แค้นมากเลยนะในแบบเนี้ย นะ เอาจริงๆเนี่ย ดูถูกเหยียดหยามกันนะ เอาแพะมาย่างกินฟรีๆเนี่ย โอ้โห เป็นไง โอ้โห เจ็บปวด เจ็บจี๊ดนะ เจ็บจี๊ด โอ้ เป็นไง คนพวกนี้นี่มันไม่มีน้ำใจนักกีฬานะเนี่ย แพ้ชนะเนี่ย พอแพ้ปุ๊บเนี่ยถล่มซ้ำเลย โอ้ เจ็บปวดไหม เห็นไหมอ่ะ <coughs> มันยอมกันที่ไหน เพราะฉะนั้น จกนาก็ต้องสู้ สู้ไปเถอะ ถ้าคิดว่า มันมีโอกาสชนะถ้าสู้นะ แต่ถ้าไม่สู้นี่แพ้ มันแพ้อยู่แล้วก็ต้องแพ้เลย แพ้ตลอดกาล แล้วไปเจองานหน้ามันก็ข่มขู่ไว้อยู่แล้วนะ แม่นอกไส้ข่มขู่ไว้ ยังไงก็แพ้งานหน้าเขาว่างั้น เขาบอกมีทางเดียวนะ จะรอดได้ งานหน้าจะรอดได้ก็คือกราบตีนซะ โอ้โห เป็นไง โอ้โห นะ คุกเข่ากราบตีนซะ เพราะว่างั้น อาจจะมีการให้อภัยกัน โอ้โห เป็นไง FC ก็คิดดูดิ มันศักดิ์ศรีนะทำอย่างนั้นนะ มันศักดิ์ศรีนะ มันเกินไป ศักดิ์ศรี FC จะให้กราบตีนกราบเท้ากันเลย โอ้โห เป็นไง เห็นไหม คิดว่าจกนายอมไหม ฆ่าได้นะ ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้ FC นะ ลูกผู้ชายเป็นไง <laughs> โอ้โห งานนี้เนี่ยบันเทิงเลย แม่นอกไส้บอกว่ายอมก็ได้นะ แต่ต้องกราบตีนนะ กราบตีนลูกนอกไส้เขา เขาจะยอม ใช่ไหม เซลฟี่ เรามาก็ฆ่ากันเอง ก็นั่นแหละนะครับ <coughs> เขาก็ฟาดฟันกันไง ก็บอกแล้วไง ศึกสายเลือดตระกูลหยาง ยอมกันที่ไหน นะ เสียเงินไม่ว่า บอกกันแค่นี้นะครับ เสียเงินไม่ว่า เสียหน้ามันไม่ได้ <laughs> เสียศักดิ์ศรีนะ อย่าลืมมันเป็นศักดิ์ศรีงานนี้ ไม่มีคำว่าสักขาวดำแน่นอน ต้องเป็นศักดิ์ศรีเท่านั้น เพราะเขามีศักดิ์ศรีอยู่แล้วไง แล้วแพ้ปุ๊บเนี่ย โดนถล่มเนี่ย โอ้ FC เลยนะ โดนกระทืบซ้ำอีก หลายช่องมากระทืบซ้ำจกนาเลย <laughs> โดยเฉพาะฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่เหลือซาก FC ทำทุกวิถีทาง เอารัดเอาเปรียบทุกอย่าง จะให้ยอมไม่ได้ก็คือมีทางเดียวก็คือ ต้องกราบเท้าเขางามๆ ยอมได้ โอ้โห เจ็บ เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด <laughs> พูดง่ายๆ คำนี้นี่เจ็บเลยล่ะ แล้วจะยอมทำไม ก็ต้องงัดขึ้นมาสู้ เสีย มันก็ต้องเสีย ถ้าทางนี้ถ้าสู้ต่อนะ ทางนู้นก็ต้องจ้างต่อ เสียเงินอีกเหมือนเดิม เสียเงินอีก ก็ต้องเสียเงิน มีค่าใช้จ่าย ค่าเดินทาง ค่านู้นค่านี้ต้องมีอยู่แล้ว FC จะสู้กันไปถึงไหน มันก็ต้องสู้ถึงที่สุดนั่นแหละ ยอมไม่ได้ ก็บอกแล้วนะ <coughs> ศักดิ์ศรีนี้ ศึกแห่งศักดิ์ศรี ว่าง่ายๆ ศึกนี้คือศึกแห่งศักดิ์ศรี ยอมไม่ได้ สวัสดีครับคุณแม่เพนนะครับ สวัสดีครับผม ศึกนี้ศักดิ์ศรีนะครับ ศึกแห่งศักดิ์ศรียอมไม่ได้ ตายฆ่าได้แต่อย่าหยามกัน แต่ว่าเขากว่าจะผ่านไปได้แต่ละเรื่องแต่ละคดีนี่มันมีเยอะมาก FC ค่อยๆ ค่อยๆ ไต่ไป อีก 2-3 วันก็ต่ออีกแล้ว FC อีกแล้ว หนักเลยนะ สาหัสสากรรจ์ พอพ้นสิ้นเดือนไปแล้วก็อีกหน่อยก็ต่ออีก โอ้โห คดีทำไมมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> แล้วคดีเดินทางไปต่างจังหวัดอีกนะ มีอีกคดียังรออีกนะ มันไม่ใช่จะหมดแค่นี้นะ แต่ละคดีนี่มีแต่เงินค่าเสีย เสียเงินทั้งนั้น โอกาสที่จะได้ไม่ค่อยมี มีแต่เสีย เสียเงินเป็นหลักอยู่ <coughs> มีเท่าไหร่ก็ต้องไปจ่าย งานนี้ก็จ่ายเงินอยู่แล้วทั้งคู่ จ่ายทั้งคู่ ถึงจะยกก็ต้องจ่าย เห็นไหม คนที่ได้คือใครล่ะ เห็นไหมล่ะ พวกเขาเอาไปกินหมดนะครับ เขาก็ยิ่งยุให้สู้เลย สู้เลย สู้เลย เขาว่าสู้เลย สู้เขาก็ได้ตังค์ อันเนี้ยก็ต้องเดือดร้อนแม่แม่ FC กันแล้วล่ะ ดูช่วงนี้นะ เดือดร้อนแม่แม่ FC แล้วว่า แม่แม่ FC ช่วยด้วย <laughs> นะ ถ้าไม่ช่วยก็ลูกก็จะม้วยมรณาทีเดียว เพราะว่าหลายดัง หลายตังค์อยู่นะ ถึงคดีมันไม่ได้หนักหนาหรอก FC แต่ว่ามันจุกจิก หยุมหยิม เสียเงินเสียทองโดยเปล่าประโยชน์นะ หลายหมื่นก็ โอ้โห มันอยู่ได้เป็นหลายเดือนนะ เสมอกินเนี่ยนะ ทนายได้ตังค์ใช่ไหม กองเชียร์ได้มัน ถูกต้องครับผมนะ <laughs> นะ กองเชียร์ก็ต้องมันดิ ได้เชียร์ไปด้วยไง ไอคนที่รอถล่มมันก็จ้องอยู่ มันก็ได้สมใจ มันได้ถล่มไง ฝั่งตรงข้ามมันจ้องจะถล่มอยู่แล้ว มันก็ถล่มเลย เห็นไหม มันไม่มีปัญหานะ มันถล่มเลยนะ เจ็บปวดไหม เจ็บปวด เห็นไหมล่ะ มันยอมซะที่ไหนนะครับ เมื่อเชียร์แล้ว มันก็ได้เชียร์มันแหละ ไอคนที่ได้ตังค์ก็นั่นแหละนะ ทั้งสองฝ่าย เสียตังค์ทั้งคู่ คนที่ได้ตังค์ก็เอาไป เขาอยากจะให้มีคดีแบบนี้บ่อยๆนะมันอาจจะไม่ได้เยอะมากจ้างแพงมากแต่ว่ามันก็ได้มันไม่ได้ปวดหัวไง มีเอกสารไม่กี่ใบก็เอาไปว่าได้แล้ว เอาไปเล่นงานกันได้แล้ว เอกสาร 4-5 ใบ หลักฐานก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย <coughs> เห็นไหม มันจบง่ายๆไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องไปสืบไม่ต้องไปอะไรมากมายนะมันเห็นกันอยู่ ก็ใครจะเป็นเหยื่อใครก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคราวนี้นะ แต่ทุกคนก็น่าจะแอบเชียร์ไว้ในใจกันแหละว่าจะเชียร์ใคร แต่โอกาส ถ้าอุทธรณ์นะโอกาสจะชนะมัน ก็ยากอะถามว่ามีไหมก็มีแต่ก็ยาก ยาก อุทธรณ์ไปก็เสียเงิน สู้ไปทางฝั่งนู้นก็เสียเงินอีกเหมือนกัน ไม่ยอมกูเสียมึงต้องเสียด้วยแล้ววะ <laughs> ต่างคนต่างเสียเอาวะ ไม่ใช่เจ็บแต่คนเดียวยอมเจ็บคนเดียวไม่ได้นะอีกฝั่งตรงข้ามต้องเจ็บด้วย ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเจ็บต่างคนต่างเจ็บอะ แพ้ชนะอาจจะไม่มีเท่าไหร่แต่ต่างคนต่างเจ็บแน่นอนเสียตังค์แน่นอน มันต้องมาประนีประนอมกันหรือเปล่า ต้องมา ขอโทษขอโพยกันไหมหรือยังไง แต่มันดูถูกเหยียดหยามกันนี่สิ FC เนี่ยมันไม่ดีตรงนี้แหละนะครับ ชนะมาแล้วก็จะมาพูด ดูถูกกันนะครับเหยียดหยามกันซ้ำเติมกันอีกนะครับกระทืบซ้ำอีกโอ้โหเป็นไง แน่นอนเหมือนกันนะแพ้ไม่ได้เลยนะเอาจริงนะถ้าแพ้นี่ มันกระทืบซ้ำเลย <laughs> นะ คือพูดง่ายโผล่ออกมาไม่ได้โผล่มามันกระทืบเลยเพราะอะไรล่ะมันได้เปรียบไง มันได้เปรียบแล้ว เรื่องราวมันจบแล้วได้เปรียบแล้วมันก็ออกมากระทืบเลยโอ้โหงานนี้ ยากแล้วนะครับ FC สู้ไปก็ถามว่าลำบากไหมลำบากอยู่นะครับ ในเมื่อศาลชั้นต้นตัดสินแต่ก็ไม่แน่นะมีโอกาสจะพลิกได้เหมือนกัน ถ้าหาข้อมูลดีๆหลักฐานแน่นๆนะครับหลักฐานมาอีกเพิ่มเติมมาอีกแน่นๆเนี่ย มันก็มีโอกาสจะพลิก แต่ถามว่าถ้าเขาพลิกขึ้นมาเนี่ย ถ้าอุทธรณ์ชนะเนี่ยเขาจะฎีกาไหมเรื่องเนี้ย <laughs> มันเป็นคดีแพ่งนะเรื่องนี้มันกลายเป็นคดีแพ่งนะ เป็นคดีแพ่ง อาจจะถึงฎีกานะงานนี้เป็นประวัติศาสตร์เลย ฎีกา มูลค่าไม่เยอะหรอก แต่สู้กันมันมากบอกตรง มูลค่ามันไม่เยอะ แต่สู้โคตรมันเลย ใส่กันยับเยินไปข้างนึงนั่นแหละ นะ ยอมกันซะที่ไหนอ่ะ เขาไม่ยอมกันอยู่แล้ว สองพี่น้องตระกูลหลิวนะครับตระกูลหยาง ศึกสายเลือด เป็นไงเป็นกัน แล้วก็มันมีกองเชียร์ทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว FC กองเชียร์เขาก็ยอมไม่ได้นะมันไม่ได้ศักดิ์ศรีนะพูดง่ายๆกองเชียร์ก็ไม่อยากจะให้แพ้ แต่ละฝ่ายก็ไม่อยากให้แพ้ ถ้าแพ้เมื่อไหร่โดนเมื่อนั้นนะ <laughs> เอาจริงๆแพ้เมื่อไหร่โดนถล่มเมื่อนั้น ห้ามแพ้นะครับ ตายคาเวทีไปเลยนะครับ สู้ตายในสนามรบไปเลยดีกว่า อย่าไปแพ้ ถ้าแพ้พวกถล่มดูไม่จืดเลย เพราะฉะนั้นต้องยอมรับนะเรื่องที่อื่นอาจจะไม่มีปัญหาแต่ที่นี่ไม่ได้นะแพ้ไม่ได้ FC แพ้ถล่มแน่นอน แต่ว่าถามว่าเป็นกังวลไหม กับตายายนะ แอดไม่รู้เลยว่าเขากังวลหรือเปล่า แต่ถามว่าเขาเชียร์ใคร เขาก็ต้องเชียร์ลูกชายสิถูกไหม ในเมื่อลูกชายอยู่ด้วยกันอยู่กับเขาอยู่แล้วเขาก็ต้องเชียร์ลูกชายเขาคงไม่เชียร์ลูกสาวหรอกนะ FC ใช่ไหมเพราะเขา ตอนไปวันนี้เขาก็ยังเอาไปด้วยเลย เอาไปด้วยกัน ไปเอาแม่ไปด้วยกัน เห็นไหมแต่ขานู้นเขาก็ไปคนเดียวเขา ไปคนเดียวเขา ก็ไม่มีใครไปด้วย <coughs> นี่แหละ FC ก็สู้กันไปนะครับว่ากันไม่ได้ FC นะ นี่คือวิกฤต ในตระกูลของเขานะครับใน ครอบครัวเขา ช่วยไม่ได้นะ ว่ากันไป แต่ว่า สุดท้ายแล้ว <coughs> สุดท้ายแล้วจะหันมาจับมือกันหรือเปล่านะคงเป็นไปไม่ได้ ไม่คือพูดง่ายๆว่าไม่คุยกันเลยล่ะ พอมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยมันยอมกันไม่ได้แล้วล่ะ ต้องหันหน้าสู้กันเอาเป็นเอาตายเราก็ได้แต่เข้าเฝ้าดูเฉยๆมาไปเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่แล้ว บอกแล้วไม่จบสิ้นนะ ดูเหมือนจะจบนะ ดูเหมือนจะถอยแต่โดนถล่มเยอะเหลือเกินถอยไม่ไหวนะ <laughs> โดนถล่มเยอะเหลือเกินแต่ถอยไม่ได้ตอนแรกคิดว่าจะถอย ไม่ถอยเว้ย บอกว่าขอสู้ต่อ ลองดูอีกสักยกหนึ่งก่อน ยกนี้จะออกมาเป็นยังไงไม่รู้แต่จะยอมสู้ พวกก็ถล่มสิบอกโอ้ยกินฟรีแล้วนะครับแพะก็เผาฟรีนะย่างแพะกินฟรีแล้วนู่นนี่โอ้โหเป็นไง เย้ยกันน่าดู FC พูดถากถางเยาะเย้ยกันเลยล่ะ หัวเราะแบบสบายใจอารมณ์ดีด้วย บอก ทั้งข่มทั้งเยาะเย้ยทั้งขู่ด้วยนะว่างานหน้าเนี่ยหนักกว่านี้เขาว่า งานหน้าเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยอาจจะหนักกว่านี้ เพราะงานหน้าเขากลายเป็นจำเลยไง ไม่ใช่เป็นโจทย์แบบตอนนี้นะ ตอนนี้เป็นโจทย์นะงานหน้าสลับกัน <laughs> เป็นจำเลยจะเสียเปรียบแล้วล่ะคราวนี้จะเริ่มเสียเปรียบแล้วตอนนี้ได้เปรียบอยู่ก็ยังเสียเปรียบเลย แทนที่จะได้เปรียบกับเสียเปรียบ แล้วงานหน้าเสียเปรียบเนี่ย จะออกมาได้เปรียบยังไง ก็ต้องว่ากันไปคอยลุ้นกันไปเนี่ยภายในเดือน2 เดือนก็รู้ผลแล้ว จะออกหัวออกก้อยนะครับจะโดนถล่มซ้ำอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ มีโอกาสจะโดนถล่มซ้ำอีกเป็นไปได้ เขาบอกว่า งานหน้านะถ้าจะยอมได้เขาว่าอย่างนั้น ให้ไปกราบเท้าเขาซะ สวยๆ ก้มลงกราบเท้าเลยโอ้โหเป็นไง FC ศักดิ์ศรีถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ไม่เหลือนะบอกได้เลยนะศักดิ์ศรีไม่เหลือจริงๆไม่ต้องคุยเรื่องอื่นแล้ว ตรงนี้คือฟังกันไม่ได้แล้ว ใช่ไหมเสียเงินเป็นเสียเงิน ว่ากันอย่างนั้นนะครับ สวัสดีบับเบิลบีนะครับ นะ เสียเงินเป็นเสียเงิน ก็ค่อยไว้นะครับนะ นี่แหละ ทักทายกันนะครับ ไม่ต่างจากมวยชนะน็อกยกแรก <laughs> นะ มันพลิกล็อกได้เรื่องนี้บอกได้เลยมันมีโอกาสพลิกล็อกมัน 50-50 เหมือนกัน บอกได้เลยนะ 50-50 เหมือนกันมันพลิกล็อกได้แต่ก็มีสิทธิ์แก้ตัวได้ มีสิทธิ์เหมือนกันแต่ก็ต้องเสียเงินมันต้องจ่ายเงินไง นะมันต้องจ่ายเงินเนี่ยคือปัญหาของเขาคือต้องจ่ายเงิน ต้องสู้กันอีกเสียเงินอีกไง คือว่าเขาถ้าเขามีทุนอ่ะ หรือมีแม่ ผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหมคอยสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ให้ก็สู้ไปสิ ถ้ามีเงินก็สู้ได้เลย แต่ถ้าเอาทุนมาสู้ด้วยตัวเองเนี่ยโอ้แอดว่าอย่าสู้เลย <laughs> มันไม่ work สวัสดีคุณมนตรีด้วยนะครับ <coughs> ญี่ปุ่นหิมะตก หนามาก โอ้โห ก็เลยเย็นนะสินะครับ เย็น นะ มันสู้มันก็ต้องเสียเงิน มันเป็นเรื่องปกตินะฮะ FC <coughs> แต่ว่าเพื่อศักดิ์ศรี อะ ก็เขาก็ถล่มเขา เล่นงานยับเยินขนาดนั้นเขาถล่มอ่ะ ก็ต้องสู้ไง ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเป็นถล่มซ้ายขวา <laughs> ซึ่งไม่สามารถจะกุมการได้เปรียบเอาไว้ได้ ไม่สามารถจะกุมการได้เปรียบเอาไว้ได้งานนี้ คืองานนี้ได้เปรียบ แต่ว่ากุมการได้เปรียบไม่ได้